รู้ไหมครับว่าในเครื่องดื่มธรรมดาธรรมดาที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ย มันมีประวัติศาสตร์ซ่อนอยู่ยาวนานเป็นหมื่นๆปีเลยนะ เป็นเรื่องราวที่ผูกโยงเราเข้ากับการกำเนิดอารยธรรม การสร้างสิ่งมหัศจรรย์ของโลก หรือแม้กระทั่งการพลิกชะตาของมวลมนุษย์เลยทีเดียว นี่แหละครับ ตำนานของเบียร์ที่เริ่มต้นมานานแสนนานก่อนที่ประวัติศาสตร์จะถูกบันทึกไว้ซะอีก
แต่คำถามที่ผมว่ามันน่าทึ่งที่สุดเลยก็คือ สิ่งก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกยุคโบราณอย่างมหาพีระมิดแห่งกีซาเนี่ย มันจะเป็นไปได้จริงเหรอครับ ที่ถูกสร้างขึ้นด้วยค่าจ้างที่เป็นเบียร์ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด เบียร์ เอาละครับ เราจะมาไขปริศนานี้ไปพร้อมๆกัน
แต่ก่อนจะไปถึงเรื่องพีระมิด เราต้องย้อนกลับไปให้ไกลกว่านั้นอีกครับ สู่จุดเริ่มต้นที่อาจจะเกิดจากความบังเอิญล้วนๆเลย แต่กลับกลายเป็นเหมือนประกายไฟที่จุดให้อารยธรรมของมนุษย์เราลุกโชนขึ้นมา
เส้นเวลาของเบียร์เนี่ย โอ้โห มันยาวนานอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ มันเริ่มมาตั้งแต่ยุคหินใหม่นู่นเลยนะ ประมาณ 12,000 ปีก่อน มีหลักฐานปรากฏที่ศาสนสถานแห่งแรกของโลกอย่างเกอเบกลีเทเพ ก่อนที่มันจะกลายมาเป็นรากฐานสำคัญของอารยธรรมเมืองแห่งแรกของโลกที่เมโสโปเตเมีย
ลองนึกภาพตามนะครับ มนุษย์ยุคหินเนี่ยเขาเก็บธัญพืชป่ามาใส่ในภาชนะ และบังเอิญฝนตกลงไป พอทิ้งไว้กลางแดด ยีสต์ตามธรรมชาติที่ลอยอยู่ในอากาศก็เริ่มทำงานของมัน เปลี่ยนของเหลวธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นซุปธัญพืชที่มีฟองฟู่ๆ ให้ทั้งสารอาหารแล้วก็มีฤทธิ์ทำให้มึนเมาได้ด้วย นี่คือการค้นพบโดยบังเอิญจริงๆครับ ไม่ใช่การประดิษฐ์
แล้วการค้นพบนี่แหละครับ ที่นำไปสู่ทฤษฎีที่แบบน่าทึ่งมากๆ ที่เรียกว่าทฤษฎีเบียร์ก่อนขนมปัง เขาเสนอว่ามนุษย์เราเนี่ยไม่ได้เริ่มทำเกษตร เพื่อจะเอาธัญพืชมาทำขนมปังเป็นอาหารนะครับ แต่เราทำเพื่อปลูกธัญพืชให้มันเยอะพอ ที่จะเอาไปต้มเบียร์สำหรับพิธีกรรมทางศาสนาและงานเลี้ยงต่างๆ คือถ้าจะพูดง่ายๆ ก็คือความอยากดื่มเบียร์เนี่ยแหละครับ ที่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เราสร้างอารยธรรมขึ้นมาเลยก็ได้ พอขยับมาถึงยุคเมโสโปเตเมียนะครับ เบียร์นี้กลายเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของสังคมไปเลย มีสิ่งที่เรียกว่าบทเพลงถึงนินกาซี ซึ่งจริงๆ แล้วมันก็คือสูตรทำเบียร์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนั่นแหละครับ ในมหากาพย์กิลกาเมช เบียร์คือสิ่งที่เปลี่ยนคนป่าให้กลายเป็นคนที่มีอารยธรรม แม้แต่ในประมวลกฎหมายฮัมมูราบี ก็ยังมีกฎหมายควบคุมราคาเบียร์ แถมยังลงโทษคนต้มเบียร์ที่โกงลูกค้าถึงขั้นประหารชีวิตเลยนะ เพราะว่ามันคือขนมปังเหลวที่ปลอดภัยกว่าน้ำในแม่น้ำ แล้วก็เป็นแหล่งพลังงานสำคัญของทุกคนในสังคมเลย
เอาละครับ เรื่องราวของเบียร์ก็เดินทางมาถึงอียิปต์โบราณ ดินแดนที่บทบาทของมันก้าวขึ้นไปสู่จุดสูงสุด กลายเป็นทั้งสกุลเงิน เป็นยารักษาโรค แล้วก็เป็นเครื่องดื่มที่จะว่าไปก็เหมือนกอบกู้โลกเลยทีเดียว กลับมาที่คำถามแรกของเราครับ บันทึกโบราณระบุไว้ชัดเจนเลยว่า คนงานที่สร้างพีระมิดเนี่ยได้รับเบียร์เป็นค่าจ้างรายวันจริงๆ แล้วปริมาณที่ได้เนี่ย โอ้โห มหาศาลมากครับ คนละ 4-5 ลิตรต่อวัน นี่มันไม่ใช่แค่เครื่องดื่มแก้กระหายธรรมดาแล้วนะครับ แต่มันคือเงินเดือนของพวกเขาเลย
แล้วทำไมต้องเป็นเบียร์ล่ะ เหตุผลง่ายๆมีอยู่ 3 อย่างครับ 1 คือมันให้พลังงานสูงมาก เพราะเบียร์สมัยนั้นมันจะข้นๆเหมือนโจ๊กเลย 2 คือมันปลอดภัยกว่าน้ำในแม่น้ำไนล์ที่อาจจะปนเปื้อน เพราะมันผ่านการต้มมาแล้ว และ 3 ก็คือมันช่วยผ่อนคลาย สร้างขวัญและกำลังใจ หลังจากที่ทำงานหนักมาทั้งวัน คือมันเป็นค่าตอบแทนที่ perfect มากๆสำหรับแรงงานในยุคนั้น ที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือเบียร์ยังเป็นเหมือนพระเอกในตำนานเทพเจ้าของอียิปต์ด้วยนะครับ คือเรื่องมีอยู่ว่ามหาเทพราเนี่ยต้องการจะหยุดเทพีเซกเมตที่กำลังไล่ฆ่ามนุษย์ ก็เลยสั่งให้ต้มเบียร์ 7,000 เหยือก แล้วย้อมให้เป็นสีแดงเหมือนเลือด เทราดลงไปบนพื้นดิน เทพีเซกเมตก็ดันไปหลงคิดว่าเป็นเลือดจริง ๆ ก็เลยดื่มเข้าไปจนเมามายแล้วก็สงบลงในที่สุด มนุษยชาติก็เลยรอดพ้นจากการถูกทำลายล้างไปได้ ด้วยเบียร์เนี่ยแหละครับ แต่แล้วชะตากรรมของเบียร์ก็มีอันต้องพลิกผันครับ พออาณาจักรโรมันเรืองอำนาจขึ้นมา เบียร์ก็ถูกมองว่าเป็นเครื่องดื่มของพวกคนเถื่อนไปซะงั้น ก่อนที่มันจะได้รับการกอบกู้ และก็พัฒนาจนสมบูรณ์แบบ โดยกลุ่มคนที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลย ในยุคโรมันเนี่ยความแตกต่างทางวัฒนธรรมมันชัดเจนมากครับ คือสำหรับชาวกรีกกับชาวโรมันที่เขาดื่มไวน์กันเนี่ย ไวน์คือเครื่องดื่มของอารยธรรมของคนชั้นสูง ส่วนเบียร์น่ะเหรอ เขามองว่าเป็นเครื่องดื่มของพวกอนอารยชนที่อยู่ทางตอนเหนือ จักรพรรดิโรมันบางองค์ถึงกับบันทึกไว้เลยนะครับว่าเบียร์เนี่ยมีกลิ่นเหมือนแพะ แต่พอจักรวรรดิโรมันล่มสลายลง ท่ามกลางความโกลาหลวุ่นวายของยุคมืด ผู้พิทักษ์มรดกแห่งการต้มเบียร์ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น นั่นก็คืออารามของเหล่านักบวชนั่นเองครับ แล้วทำไมนักบวชถึงทำได้ดีล่ะ ก็เพราะว่าพวกเขามีองค์ประกอบสำคัญ 3 อย่างครับ 1. คือการรู้หนังสือทำให้สามารถจดบันทึกศึกษาแล้วก็ปรับปรุงสูตรต่างๆ ได้อย่างเป็นระบบ 2. คือธรรมเนียมการต้อนรับผู้แสวงบุญด้วยเครื่องดื่มที่สะอาดปลอดภัย และ 3. คือพวกเขาได้สร้างสรรค์เบียร์ที่เข้มข้นมากๆ ที่เรียกว่าขนมปังเหลวขึ้นมา เพื่อใช้ประทังชีวิตในช่วงที่ต้องถือศีลอดเป็นเวลานานๆ และในช่วงเวลานี้นี่เองครับที่การปฏิวัติครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์เบียร์ได้เกิดขึ้น มาจากบันทึกของนักบวชหญิงท่านหนึ่งที่ชื่อว่าฮิลเดการ์ดแห่งบิงเงินในปี 1150 ท่านได้เขียนถึงพืชชนิดหนึ่งเอาไว้ว่า ด้วยรสขมของมัน มันช่วยป้องกันการเน่าเสียในเครื่องดื่มได้ พืชชนิดนั้นก็คือฮอปส์นั่นเองครับ การค้นพบว่าดอกฮอปส์เนี่ยสามารถใช้เป็นสารกันบูดตามธรรมชาติได้ เพิ่มความขมเพื่อตัดรสหวาน และยังให้กลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์อีกด้วย โอ้โห มันเปลี่ยนโฉมหน้าของเบียร์ไปตลอดกาลเลยครับทำให้เบียร์สามารถเก็บได้นานขึ้นมาก ค้าขายได้ไกลขึ้น นี่คือการปฏิวัติวงการของจริงเลย จากยุคกลาง การเดินทางของเบียร์ก็ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่วิทยาศาสตร์และอุตสาหกรรมได้เข้ามามีบทบาท ผลักดันให้เบียร์กลายเป็นสินค้าระดับโลก ซึ่งมันก็นำไปสู่ความเหมือนกันไปหมดจนน่าเบื่อ และสุดท้ายมันก็ได้จุดชนวนให้เกิดการปฏิวัติรสชาติครั้งสำคัญขึ้นมา ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์นี้เปลี่ยนการผลิตเบียร์ไปแบบสิ้นเชิงเลยครับ เริ่มจากกฎหมายความบริสุทธิ์ของเยอรมันในปี 1916 ที่วางมาตรฐานคุณภาพเป็นครั้งแรก ต่อมาในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม ก็มีเครื่องมืออย่างเทอร์โมมิเตอร์ ระบบทำความเย็น ทำให้การผลิตเบียร์ลาเกอร์ที่ต้องการความแม่นยำสูงๆเนี่ยทำได้ตลอดทั้งปี และจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดก็คือการค้นพบของลุยส์ ปาสเตอร์ ที่ไขปริศนาได้ว่ายีสต์คือสิ่งมีชีวิตที่อยู่เบื้องหลังการหมักนั่นเอง
แต่พอมาถึงศตวรรษที่ 20 กฎหมายห้ามผลิตสุราในอเมริกา บวกกับการควบรวมกิจการของโรงเบียร์ยักษ์ใหญ่ มันทำให้ความหลากหลายของเบียร์ค่อยๆ หายไปครับ โลกเราถูกครอบงำด้วยเบียร์สไตล์เดียวเลย นั่นก็คือเบียร์ลาเกอร์สีทองใสๆที่ผลิตในระดับอุตสาหกรรมเป็นจำนวนมหาศาล
แต่แล้วจุดเปลี่ยนก็มาถึงครับ ในปี 1978 ประธานาธิบดีจิมมี่ คาร์เตอร์ของสหรัฐ ได้ลงนามในกฎหมายฉบับหนึ่ง ซึ่งกลายเป็นเหมือนการปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์และจุดเชื้อไฟให้กับการปฏิวัติคราฟต์เบียร์ นั่นก็คือกฎหมายที่ทำให้การต้มเบียร์ดื่มเองที่บ้าน กลับมาเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายอีกครั้งหนึ่ง
และแล้วการปฏิวัติคราฟต์เบียร์ก็ได้นำทุกอย่างกลับคืนมาครับ มีการฟื้นฟูเบียร์สไตล์เก่าแก่ที่เกือบจะสูญหายไปแล้วอย่าง IPA ที่เน้นความขมของฮอปหรือสเตาท์เบียร์ดำรสเข้มข้น มีการทดลองใช้วัตถุดิบท้องถิ่นใหม่ๆ โดยให้ความสำคัญกับรสชาติที่ซับซ้อนและความเป็นอิสระ ซึ่งการเคลื่อนไหวนี้ก็ได้ท้าทายอำนาจของบริษัทยักษ์ใหญ่แล้วก็แพร่กระจายไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วเลยครับ
จากซุปธัญพืชที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ สู่ค่าแรงในการสร้างพีระมิด ผ่านการพิทักษ์ของเหล่านักบวช และการปฏิวัติด้วยวิทยาศาสตร์ จนมาถึงการฟื้นคืนชีพของคราฟต์เบียร์ ทั้งหมดนี้คือการเดินทางที่ยาวนานกว่า 10,000 ปี ดังนั้นในครั้งต่อไปที่ได้ยกแก้วเบียร์ขึ้นดื่ม ลองถามตัวเองดูสิครับว่า ในแก้วใบนั้นมันมีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่บ้าง